มาดูวิธีทำให้กล้ามเนื้อท้องแขนตรงนี้กระชับนะครับไม่หย่อนคล้อยนะครับอุปกรณ์ก็มีเก้าอี้1ตัวหรือเป็นตู้อะไรก็ได้นะครับความสูงประมาณหัวเข่านี้ก็ได้ โอเค เป็นท่านี้นะครับเอามือคว่ำแล้วก็จับไว้ที่เก้าอี้นะครับ เท้าสองข้างอยู่ที่พื้นนะครับ แล้วก็ ค่อยๆลดตัวลง ขึ้น ช้าๆนะครับ ลง ขึ้น เห็นข้อศอกไหมครับ ตั้งฉากเลย ถ้าใครไม่ไหวลงแค่นี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ขึ้น เซตหนึ่งประมาณ10ครั้ง ทำประมาณสัก 4-5 เซตหรือแล้วแต่กำลังจะไหวนะครับ ตอนลงหายใจเข้า ตอนออกแรงตอนขึ้นเนี่ยหายใจออก ทำช้าเนี่ยกล้ามเนื้อจะได้แข็งแรงและมีความทนทานนะครับ จะทำเร็วได้ไหมทำได้ครับทำเร็วนี้ก็ได้นะครับ ลองไปทำดูนะครับกล้ามเนื้อท้องแขนเนี่ย ตึงกระชับแน่นอนครับ